สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ มาตามผลออกวันที่ 4 เดือน 1 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP นะครับ กับเลขกำลังวันนะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9ก็คัดเหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูลาวกาชาดเนาะเมื่อวานนี้ลาวกาชาดออก24526นะครับ24526จุดวินก็ใครนำไปวิน เข้า4กับ5ส่วนวิ่งโลดนะครับเข้าตัวที่ผมไม่ได้เน้นเนาะก็คือเลข4นะครับส่วนตัวเจาะก็45นะครับ ครับไปต่อที่ดาวโจนส์ vip ออก97481 97481นะครับ จุดวินก็ ไม่มีเลข1เนาะมีแต่8กับ4จะแยกกันมานะครับ ก็ถือว่าไม่เข้าเนาะชุดวิน ส่วนวิ่งลูดเข้าที่8นะครับตัวนี้นะครับ ออก81ตัวเจาะไม่เข้าเนาะนะครับ ก็มาดูชุดพิเศษ ใช้ได้ทั้งกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์นะครับก็มาดูกัน กาชาดไม่เข้าเนาะนะครับมันมาเข้ากาชาดเข้าตัวนี้นะครับส่วนดาวโจนส์มาเข้า81 74นะครับแต่ว่าใครนำไปวินนะครับกาชาดไม่เข้านะครับมาเข้าดาวโจนส์ทั้งบนทั้งล่างเลยนะทั้ง74 81นะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะวันที่5นะครับวันนี้ก็เสียงก็ไม่ค่อยยังไม่ กลับปกติดีเท่าไหร่เนาะนะครับ วันที่5เดือน1 2568ลาวกาชาด ดาวโจนส์ ช่วงนี้อากาศมันเย็นนะครับก็เป็นหวัดบ่อยนะครับต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยเนาะ เรามาดูลาวกาชาดนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ปล่อยชุดวินเนาะชุดวินเดี๋ยวผมปล่อยวินพิเศษนะครับ กาชาดผมมาให้เลขเด่น8กับ9นะครับ เด่นวิ่งโลดนะครับใน8กับ9ก็จับเลยเนาะ89 84 85 80จับไป385แล้วก็7 85ก็เน้นในที่เลข8ครับผมชอบชุดไหนวันนี้ผมชอบชุดนี้นะครับ85กับ84ก็ไปต่อที่ดาวโจนส์ เลขเด่นผมให้ที่9กับ5เน้นในที่เลข5นะครับ50 51 53แล้วก็54 3ตัวผมจัดมาให้ที่753แล้วก็853ชอบมากที่สุดคือชุดนี้นะครับ ส่วนวินพิเศษ ก็เลขเด่นเนาะใช้ได้ทั้งกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับ เลขเด่น 89 9 ซ้ำเนาะ มาเฉพาะเลข5ใส่เลขกำลังวันนะครับ จุดนี้ก็ไปวินได้ทั้งกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์นะครับ เรามาดูกำลังวัน วันจันทร์เนาะ วันจันทร์เลข 2 กับเลข 0เลข 0กำลังวันนะครับก็เลข 9 กับ 5 ก็รวมกันแล้ว 4 ตัวก็ 2095อันนี้ของวันที่ 6 นะครับ เลขกำลังวัน นะครับวันที่ 6ใครมีเลขดีเลขเด็ดหรือว่าเลขดังหรือว่าเลขมาจากไหนเนาะท่านก็สามารถเอา4ตัวนี้ไปติดได้นะครับถ้ามีเลขเด่นหรือว่าเลขของท่านเองนะครับ ก็เอามาจับ4ตัวนี้นะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับ ท่านจะเล่นแนวทางไหนก็ใช้ได้ทุกแนวทางนะครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ดาวโจนส์ VIP ขอไปแล้วเลอะเลย ตั้งแต่ดาวโจนส์ VIP เป็นต้นไปนะครับก็จะใช้ชุดนี้นะครับ เป็นเลขกำลังวันนะครับท่านมีเลขเด่น หรือว่าเลขของท่านเองก็ลองเอามาจับ4ตัวนี้ดูนะครับก็เอาไปเล่น เอาไปใช้นะครับ ก็จะเป็นนิเคหรือว่า ลาวเอ็กต้า หรือจะเป็นนิเคปกบายอะไรก็ใช้ได้หมดนะครับก็ลองเอาไป ประกบดูนะครับกับเลขเด่นของท่านนะเลขที่ท่านชอบนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับใต้นี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 5 เดือน 1นะครับพ.ศ. 2567 นะครับกับแนวทางลาวกาชาด ส่วนดาวโจนส์ก็เป็นของวันที่ 6 เนาะนะครับก็เข้าวันใหม่เวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ